Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เจ็ดที่นั่งในราคา สองแสน กว่าบาทแนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีเลยนะคะ ภายในเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ เรียกได้ว่าน่าใช้งานแล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นโฉมของปี สองพันสิบสี่ นะคะ ด้านหน้าไฟฮาโลเจนแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้นะคะ ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะมาเดิมเลยนะคะ มาเดิมติดรถมาเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้นะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสองสีนะ สีขาวดำแบบนี้ค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมมาให้สองจุดแบบนี้เลยนะคะ มีที่ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเปิดขึ้นมานะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสามแถวเลย เบาะก็สามารถพับได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ส่วนภายในภายในนะคะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นออโต้แบบนี้ ค่ะกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจหน้าตาแบบนี้นะคะ Toyota Avanza ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจสตาร์ท พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ ทางด้านเครื่องเสียงตัวนี้เป็นวิทยุติดรถมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแบบปรับมือหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีที่จุดบุหรี่สาย อาร์ ยู เอส บี เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือแบบนี้นะคะ ทางด้านคอนโซลนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้แบบนี้ค่ะ คอนโซลสวยสภาพดีนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ แล้วก็ที่บังแดดนะ มีกระจกมาให้แบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะสภาพดีไม่ยวบไม่ย้อยไม่มีขาดนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังค่ะ อ่า ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบพับได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ นะ แบบนี้เลย นะคะ พับแล้วก็ยกขึ้นไปได้ นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าสาม อ่า นั่งได้อีกสองคน ค่ะ ส่วนตำแหน่งนี้ นะคะ มีแอร์นะคะ สามารถ ปรับได้จากด้านหลังเลย นะคะ คนนั่งแถวสองแล้วก็แถวสามนั่งไม่อึดอัดแน่นอน ค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเบนซินนะ Avanza Toyota Avanza เครื่องเบนซินนะ คันนี้ เปิดฝาโปร่งดูกันก่อน นะคะ อันนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ คันนี้เครื่องเครื่องพันห้าเครื่องพันห้า อ่ารถสวยสภาพดีฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีมอกอะไรอยู่ครบหมดสำหรับ TOYOTA AVANZA หนึ่งจุด ห้า เอส ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ราคานะคะจัดโปรโมชั่นรถ เจ็ด ที่นั่งในราคาไม่เกิน สามแสน บาทนะคะ คันนี้อยู่เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่าง หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจรถ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ ห้าหกพัน นะคะ ติดต่อสอบถามกันได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ